สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยว Channel เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เป็นเวลา8โมงเช้าแล้วค่ะถึงเวลาจะต้องไปทำงานแล้วก็รอพ่อบ้านไปส่งอยู่ค่ะพ่อบ้านก็บ่ทันได้เสร็จธุระอะค่ะใช้เวลาโดน นั่นล่ะค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้ววันหยุดสุดสัปดาห์นะคะก็จะเฮ็ดงานวันสุดท้ายนะคะก็จะได้พักผ่อนอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะอาทิตย์นี้เปรี้ยวก็ไปเริ่มต้นออกกำลังกายกินอาหารมีประโยชน์แน่นะคะ เพื่อที่จะฟื้นฟูสุขภาพให้ตัวเองแข็งแรงนะคะเพราะว่า อาชีพที่เปียวเฮ็ดงานเนาะค่ะเปียวต้องใช้แรงหลาย พละกำลังแรงเท้าเฮ็ดมาโดนนะคะ12ปี13ปีแล้วเนาะค่ะเป็นหมอนวด แรงมือก็เริ่มถดถอยแล้วก็ ไทรอยด์อีกนะคะมีผลเกี่ยวกับสุขภาพนะคะเปียวก็ต้องดูแลตัวเอง เราต้องดูแลตัวเองนะคะเพื่อที่จะให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็ใช้ร่างกายของเราทำมาหากินสู่ชีวิตต่อไปนั่นเองนะคะ นั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าฟังมาถึงตอนที่102แล้วเนาะค่ะเนาะเป็นยังไงแน่เนาะค่ะเรื่องราวชีวิตของเปียว เรื่องราวที่เปียวมานำให้เสนอให้ท่านผู้ชมได้ฟังและได้รับชมนะคะก็เป็นเรื่องราวจริงที่เกิดขึ้นในประเทศสวีเดนเป็นเรื่องราวของเปียวนะคะ เปียวกะเฮ็ดคอนเทนต์เนาะค่ะเนาะกะ ต้องลงคลิปทุกวันก็อยากหาเรื่องมาเล่าให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังแล้วก็ได้รับชมนะคะถ้าสิ่งใดที่เปียวพูดแล้วไปสะกิดใจหรือว่าพาดพิงถึงผู้ใดนั้นบ่ได้มีเจตนาแต่ ก็ อยากนำเสนอเรื่องราวต่างๆนะคะเปียวก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าสิ่งใดบ่ถูกบ่ควรนะคะก็พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะเปียวก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เปียวเสมอมาเนาะค่ะเนาะ วิดีโอนี้เปียวจะพูดถึงเรื่องราวความรักนี่หรือความรักที่ฉันเลือก เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับความรักที่เปียวเลือกสิ่งที่เปียวตัดสินใจเลือกนั่นเองนะคะ หลังจากที่เปียวเลือกความรัก ที่เฮาคิดว่าเหมาะสมกับเฮา นะคะ เป็นหยังจั่งเลือกสิ่งที่ตัวเองคิดว่านี่แหละคือความรักที่เฮาต้องการ พี่น้องคะในวัยที่เปรี้ยว เติบโตขึ้นมานะคะ เปรี้ยวก็ลองมาผิดลองถูกเนาะค่ะชีวิตเปรี้ยวแล้วก็เปรี้ยวคิดว่าถ้าเปรี้ยวเลือกผู้ชายที่มีอายุมากกว่า อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดูแลเฮาได้จะเป็นคนชี้แนะ เฮาได้จังซี้นะคะ เพราะว่าในครอบครัวของเปรี้ยวนะคะ ตั้งแต่เปรี้ยวเกิดมาเนาะค่ะเนาะเปรี้ยวก็จะใช้ชีวิตส่วนมากอยู่กับตาอยู่กับผู้เฒ่านะคะ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยพี่ป้าน้าอาแล้วก็ยายอิหยังจั่งซี้นะคะคือเฮาอยู่กับผู้ใหญ่หลายนะคะแล้วเฮามีความคิดว่าการที่เฮามีแฟนที่อายุหลาย เขาจะให้คำสอนสิ่งดีๆกับเฮามันก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยว อยากมีแฟนที่เป็นคนที่อายุหลายกว่านะคะเปรี้ยวบ่ชอบคนที่เป็นเด็กน้อยจั่งซี้นะคะในตอนนั้นเนาะค่ะเนาะ พอหลังจากที่เฮาลองคบ ผู้ใหญ่ ที่ผู้ใหญ่เขาให้แนะนำมาให้เฮาคบเฮาลองเบิ่งแล้วเฮาพยายามแล้วค่ะ มันเฮ็ดให้เปรี้ยวเห็นว่าบ่ว่าคนจะอายุน้อยกว่าหรือว่าคนจะอายุมากกว่าหรือว่าคนจะอายุเยอะกว่าหรือว่าอายุส่ำใดก็ตาม คืออายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ ข้อบ่งบอกที่จะให้เฮาเห็นนั่นคือนิสัยส่วนตัวเมื่อเฮาใช้ชีวิตร่วมกันนั่นเองนะคะ เขาถึงบอกว่าปลูกเรือนน่ะตามใจผู้อยู่ผูกอู่ตามใจผู้นอนเพราะว่าคนเฮามักบ่คือกันแล้วก็ เวลาที่เฮาเติบโตขึ้นหรือว่าสถานการณ์ต่างๆนะคะมันจะทำให้เฮามองเห็นเองว่าสิ่งใดที่เหมาะสมกับเฮา เหมือนเฮาเลือกรองเท้ามาใส่นั่นล่ะค่ะ ใส่รองเท้าอันใดมันนุ่มสบายเท้าเฮาเฮาก็อยากใส่เฮาก็อยากเดินด้วยรองเท้าคู่นั้นแม่นบ่คะ เพราะว่าคือความสบายเท้าหรือว่าความเจ็บเท้ามันอยู่ที่ตัวเฮาบ่ได้อยู่ที่คนอื่นมองนะคะแล้วก็บ่แม่นคนที่ออกเงินซื้อให้เฮานั่นเองนะคะ คือเราต้องเลือกเองทุกสิ่งทุกอย่าง เปรี้ยวเองก็เป็นคนในจำนวนนั้นนะคะมาถึงจุดหนึ่งของชีวิต คือช่วงอายุ26 27เฮาก็อยากเลือกสิ่ง หนึ่งของชีวิตให้เฮา เติมเต็มส่วนที่หายไปนะคะคืออยากได้ความรัก ในช่วงนั้นอยาก มีความรักอยากรู้สึกว่าคนถูกรักมันเป็นยังไงนั่นเองนะคะ แรกๆมันก็ดีค่ะมันก็หอมหวานมันก็มีความสุขดีก็ช่วยกันทำมาหากินนะคะเขาเองเขาก็กำลังเรียนนะคะในช่วงนั้นส่วนเปรี้ยวเองเปรี้ยวก็หางานทำตามร้านอาหารแน่แล้วก็เสิร์ฟแน่แล้วก็สวนผักสวนดอกไม้นะคะเฮ็ดงานอยู่3หม่องค่ะก็เก็บเงินแน่สะสมไป การที่เราออกมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเนาะค่ะเปรี้ยวใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันหลายแล้วก็ ของจิปาถะนะคะหลายแล้วของในห้องเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวก็ใส่ของ second hand นะคะ เปรี้ยวซื้อของเก่าจาก อวดวินนิ่งนะคะมาใส่นะคะเป็นของเก่าเพราะว่าอยากประหยัดต้นทุนนั่นเองนะคะ คู่ชีวิตของเฮาค่ะบ่ได้ขึ้นอยู่กับคนสองคนนะคะคือว่า ตอนที่เฮาคบกันนะคะเฮาบ่ได้คิดเยอะนะคะคือว่า เฮาให้ความรักนำทางแต่เฮาลืมคิดไปว่าเขาเองเขาก็มีครอบครัวเขาเองเขาก็มีผู้ใหญ่นะคะเปียวเองบ่แม่นผู้หญิงที่สวยหรูนะแม่ค่ะ เปียวเป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเปียวเป็นผู้หญิงที่มีจุดมีตำหนินะคะ คือถ้าจะให้มองในหลักของผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่เขาก็อยากให้ ครอบครัวของเขาลูกหลานของเขา ได้คนที่สมวัยกับเขาแล้วก็เหมาะสมทั้งหน้าตาและสังคมนั่นเองนะคะ ในตอนนั้นเปียวคิดบ่ได้ค่ะเปียวคิดแค่ว่าความรัก จะต้องเป็นสิ่งนำทางแล้วก็ เขาก็ต้องฮักเฮาเฮาก็ต้องฮักเขา คือความรักมันบังตานะคะมันบ่มีสติในการดำรงชีวิตนะคะ มันก็เฮ็ดให้เฮาผิดพลาดหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ทรมานจิตใจหลากหลายอย่างนะคะ พี่น้องก็มารอติดตามชมเนาะค่ะว่าความรักของเปียวที่เปียวเลือกสิเป็นจังใดต่อไปอีกขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนอีกครั้งที่เป็นกำลังแรงใจให้เปียว ขอบคุณอีหลีเด้อค่ะดูแลสุขภาพเนาะค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อบ้านมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding.